เสือกกันสักนิดนึงค่ะพอดีดูโหนกระแสเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็เขาก็ตัดมาเป็นช็อตๆเกี่ยวกับ เมียทหารนะก็คุณก็ดูคลิปนี้แล้วกันอ่ะไปดูกันก่อนค่ะ
ผู้บังคับบัญชาอันดับแรกเนี่ย ดิฉันมาวันนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาทำให้หน่วยงานหรือต้นสังกัดเสียชื่อเสียงเลยต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงแต่มันแบบว่ามัน สุดๆของชีวิตจริงๆจนเราเนี่ยเป็นโจทย์เป็นผู้ร้องทุกข์ร้องเรียนเนี่ยเราอะสภาพเหมือนเป็นจำเลยเลยไม่รู้ว่าจะไปขอความเป็นธรรมจากใครนอกจากมีสองทางค่ะหนึ่งก็คือมาขอความช่วยเหลือจากสื่อสายยุติธรรมขอใช้คำว่าสื่อสายยุติธรรมกับสองยิงตัวตายหน้าบกทบ
มันหมดทางสู้ โอ้โห
ดูจบแล้วทุกคนคงรู้แล้วแหละว่าเป็นโหนกระแสตอนไหนนะคะจากที่ดูเรื่องราวเนี่ยไม่ได้พูดในเรื่องของมุมเรื่องของบุคคลในคลิปนะคะหรือกระแสข่าวในคลิปแต่อยากพูดถึงคนที่รับข้าราชการ คนที่กินภาษีของประชาชน คนที่มีอำนาจทางกฎหมายอย่างซื่อตรง อ่ะคุณมี กฎหมายในมือไอ้กฎหมายที่มีในมือคุณเลี้ยงชีวิตคุณ มี กฎหมายที่คุณถือทำให้คุณมี เงินเดือนกิน มีสวัสดิการจากรัฐกิน เพื่อให้คุณเอาสิ่งเหล่านี้ที่ประชาชนเขาเสียภาษีเข้าไปในรัฐบาลเนี่ยและรัฐบาลเขาก็ประมวลมาเป็น ค่าจ้างให้พวกคุณเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าให้พวกคุณมาเบ่งอำนาจใส่ใครก็ตามและคอนเทนต์นี้สำคัญกับประชาชนตาสีตาสามากๆนะคะครูย้ำเสมอเลยว่ากฎหมายปัจจุบันเนี้ยกฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์ค่ะแต่อีกคนถือกฎหมายเนี่ยมันคือเดรัจฉานในบางกลุ่มบางบุคคล เดรัจฉานหมายความว่าอะไรก็ถือกฎหมายใช้กฎหมายผิดใช้กฎหมายอย่างผู้เห็นแก่ตัวผู้มีปัญญาจะใช้กฎหมายอย่างตรงไปตรงมาปกป้องผู้ที่อ่อนแอแต่ตัวจังไรของแผ่นดินจะใช้กฎหมายเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะมันมีอีกมากมายสำหรับมนุษย์ถือกฎหมาย เลี้ยงชีพต้องใช้คำนี้เนาะอยากจะเป็นผู้เสียสละคำว่าทหารตำรวจหรือข้าราชการเนี่ยคือผู้ที่อยากเสียสละเพื่อแผ่นดินปกป้องแผ่นดินปกป้องประชาชนปกป้องประเทศชาติค่ะ แต่ มนุษย์บางกลุ่มก็ใช้สิ่งนี้เดรัจฉานหรือพวก คือถ้าเราดูในยุคสมัยที่แบบ พระขุนรามหรือยุค พระองค์ดำหรือยุคที่เขาต่อสู้เพื่อประเทศอ่ะจะเห็นว่ามีทหารสองกลุ่มนี้ละนะคะกลุ่มที่ดีจริงๆกับกลุ่มที่เป็นเดรัจฉานของแผ่นดินเพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามนะคะ ฟังคอนเทนต์ของครูอะแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับสิ่งที่ผู้ถืออำนาจทางกฎหมายหรือผู้กินภาษีมันจะต้องดูแลเราอย่ากลัวไม่ว่าเขาจะอยู่ตำแหน่งไหนของประเทศสิ่งที่คุณต้องมีที่ครูย้ำเสมอคืออะไรรู้ไหมความรู้ค่ะความรู้ทุกด้านด้านกฎหมายเรื่องนั้นๆเมื่อเจอปัญหาร้องเรียนตำรวจทหารหรือใครไม่ได้สิ่งที่สองที่คุณต้องมีความรู้มีแล้วคุณนำความรู้ของคุณออกสื่อ ปัจจุบันนี้ค่ะมีสื่อมากมายที่ออกมาตีแผ่ไอ้พวกที่กินภาษีอย่างเยี่ยงเยี่ยงเดรัจฉานเยอะแยะนะคะถ้าคุณออกสื่อเป็นคุณใช้ความรู้เป็นสองสิ่งนี้แหละค่ะปกป้องคุณได้ดีนะคะแต่ถ้าคุณเอาแต่ดักดานไม่เรียนรู้ไม่พัฒนาแล้วถูกผู้ถือกฎหมายเอาเปรียบคุณโทษใครไม่ได้นะคะคุณต้องโทษตัวคุณที่หนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงของคุณคุณเอาไปทำอะไรล่ะ คุณไม่เอาไปพัฒนาหาความรู้หรือ สร้างสื่อขึ้นมาในมือของคุณแล้วเวลาเขาโดนคนรังแกคุณก็จะไปโทษว่าก็เขามีเงินก็เขามีอำนาจก็เขามีนู่นมีนี่จริงๆสิ่งเหล่านี้มันเป็นยุคอุตสาหกรรมหรือยุคที่ ยี่สิบสามสิบ ปีเขาใช้กันมาปัจจุบันนี้เรามีมือถือเรามีสมาร์ทโฟนเรามีกล้องวงจรปิดเรามีสื่ออยู่ในมือค่ะแค่คุณเรียนรู้คำว่าสื่อไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok เหล่านี้เป็นสื่อค่ะเมื่อคุณเรียนรู้เรื่องกับเรื่องเกี่ยวกับสื่อมากๆบวกเรียนรู้กฎหมายให้มากพอบวกคุณทำอะไรก็ตามถูกต้องตรงไปตรงมาสิ่งเหล่านี้สามารถปกป้องคุณได้ดีกว่าคุณเดินไปที่โรงพัก จริงๆนะหลายๆคดีเดินเข้าไปโรงพักตำรวจนั่งเหมือนคนเล่นขี้ก็มีและดิฉันคนหนึ่งนะที่ไปทะเลาะกับตำรวจที่โรงพักเสมอเพราะบางคนนะไปนั่งทำหน้ารอ ไปนึกออกไหมไปนั่งทำหน้าหล่อๆลงบันทึกประจำวันนะคะดิฉันถามคำเดียวถ้าแดกภาษีแล้วทำแค่นี้อ่ะ ใครคือผู้กำกับสนนั้น และดิฉันเอาออกสื่อเลยนะดิฉันเอาออก Facebook เลยนะ และดิฉันยินดีที่จะให้เขา ฟ้องด้วยถ้าหากดิฉันไม่รู้กฎหมายดิฉันจะทำไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะทำอะไรก็ตามคุณต้องเรียนรู้กฎหมายและกฎหมายไม่จำเป็นต้องไปเรียนแล้วนะคะไม่ต้องไปเรียนมหาลัยต้องไปเรียนตำรวจก่อนถึงรู้กฎหมายต้องไปเรียนไอ้นู่นไอ้นี่นั่นไม่ต้องค่ะ search search ก็ได้ภาษาบ้านนอกเขาเรียก search แต่ถ้าพูดให้ถูกก็คือ research นะคะค้นหาข้อมูลจาก Google ก็ได้ซื้อหนังสือกฎหมายมาอ่านก็ได้นะคะว่างๆอ่านกฎหมายอย่าไปนั่งเสือกเรื่องคนอื่นแล้วทำให้ตัวเองมีพิษมีภัยแต่ถ้าคุณอ่านกฎหมายทุกวันความรู้นั้นๆจะปกป้องคุณในทุกเรื่องของชีวิตและเรียนรู้เกี่ยวกับสื่อ Facebook อย่างคนฉลาดใช้อย่าเป็นคนเล่น Facebook YouTube เอ่อโซเชียล เหมือนเด็กสามขวบสี่ขวบเลยค่ะ อายุมากขึ้นต้องใช้ Facebook หรือโซเชียลให้เป็นประโยชน์ นั่นแหละคือคนที่มีปัญญาปกป้องตัวเองได้ แต่คนที่ไร้ปัญญาก็คือจะเล่นไปวันๆเหมือนคนเล่นขี้อ่ะแก่ตายแล้วก็โดนรังแก แล้วก็ไปเกิดใหม่ แล้วก็ให้คนรังแกซ้ำไปมาเป็นวัวในตมสิ่งนี้สำคัญนะคะ อย่ากลัวคนที่ถือกฎหมาย ยิ่งคุณถือกฎหมาย ยิ่งเจอคนถือกฎหมายมาข่มขู่คุณ คุณยิ่งชนะตั้งแต่เริ่มนะคะ เพราะคนที่ถือกฎหมายเขา ถ้ายกปัจจุบันเนี้ยคนถือกฎหมายไม่ได้คนที่น่ากลัว แต่คนที่น่ากลัวที่สุดคือคนที่รู้กฎหมาย รู้สื่อ ใช้สื่อเป็น นั่นแหละค่ะ คือความจริงของชีวิต และหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนที่ยังทำตัวไม่ไม่ไม่สร้างสรรค์นะและใครอีกหลายๆคนที่คิดว่าอำนาจในมือมันเจ๋งที่สุด ไม่มีใครเจ๋งที่สุดบนโลกใบนี้นะคะ เหนือฟ้ามีฟ้าเสมอ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ คอมเมนต์พูดคุยทักทาย และคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มานะคะ